ความเคารพเป็นอย่างสูงแด่องค์พ่อแม่ครูอาจารย์ ณ ที่นี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่จะเป็นการแสดงธรรมเทศนา โดยวันนี้ ได้รับเมตตาเป็นอย่างสูงจากองค์ครูอาจารย์ คือพระเดชพระคุณพระราช
ตามเลย
วัชรญาณมุนี หลวงปู่ทองอินทร์กตปุญโญ นะครับวัดกตโกวนาราม หรือวัดปากตุงจังหวัดร้อยเอ็ด องค์ท่านได้เมตตามาแสดงธรรมเทศนา
เปิดแล้วนะครับ
ให้กับพวกเราทุกท่านได้สดับรับฟังและเจริญจิตภาวนา
เปิดแล้วนะครับ
จัดการไปเลยถ้าไม่มีอะไรก็จะ ทำบุญ แล้วก็ฟังเทศน์ เรื่องจากทำบุญไป ยกมือขึ้นใส่ศีรษะมือซ้ายคนตักมือขวาทับมือซ้าย หลับตาเบาๆดูลมเข้าลมออก ลมเข้าลมออก ไม่มีอะไรแล้ว ปู่หลวงตาไม่มีอะไรแล้ว มีแต่ทำคำสอนของพระพุทธเจ้า พระเจ้าได้ตรัสรู้เพราะลมเข้าลมออกตั้งใจดูลมเข้าลมออก
ขอบคุณขอการครูอาจารย์นะครับ ลำดับต่อไปขอเชิญ
เอาความสงบเป็นการอาราธนา เอาความสงบเป็นการอาราธนา ถ้ามีความสงบ จะมีความสุขก็มีบุญ ตามคำของพระพุทธเจ้าสุข อื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี อยากให้เน้นหนักภาคทำบุญอยากให้เข้าใจเรื่องทำบุญ ในตัวของเรามีกายกับมีใจ สังขารร่างกายของคุณพ่อคุณแม่ ตัวของเราคือใจ รูปมาทำเกิดแล้วแก่เจ็บตาย ของคุณพ่อคุณแม่ไม่มีที่ไหนจะรักษาคนไม่ให้ตายไม่มี มีแต่ของพระพุทธเจ้า ถ้ารักษาได้ไม่ต้องมาเกิดอีก แก่เจ็บตาย ก็ไม่มี นะ คนเราส่วนมาก มีแต่หลงสังขารร่างกายเนี่ยแหละ หลงตนว่าแก่เลี้ยวแลสิ่งใดภายในเหม็นหนักหลงรักอยู่กอดตาบอดใจกล้าเป็นบ้าความรัก ก็มีแต่ความรักความรักมันเป็นนรก ก็เตือนแล้วเตือนอีก อยากให้เน้นหนักไปวัดทำบุญ มีใครไปกราบก็นั่งดูลมหายใจเข้าออกไหม หรือเอาของไปเยอะๆไปถวายพระให้พระยุ่ง นี่อะไรล่ะปัจจัยทายทาน เครื่องนุ่งเครื่องห่มยารักษาโรค อยู่โคนต้นไม้ถือผ้าบังสกุลเป็นวัดฉันยาดองด้วยน้ำมูดเน่า แต่ว่าไม่ฉัน ฉันอยู่นะ อาหารใจยารักษาใจคือลม ย้ำแล้วย้ำอีกเที่ยวก่อนก็ย้ำแล้วย้ำอีกเรื่องการทำบุญ เราเหลือจาก ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยโควิดโควิดอะไรมาแล้วก็แปลว่า เราหลุดพ้นมาจาก การทำบุญ บุญย่อมรักษาผู้ทำบุญไม่ให้ตกทุกข์ได้ยากนะ อยากให้ทำบุญเข้าใจไหมก็พาทำแล้วเมื่อกี้นี่ถ้าหลวงปู่ไม่พาทำหลวงปู่ก็ผิดศีล ไปถามเต้หลวงปู่ปู่จะในเหตุอ่ะ ทำไมท่านไม่หนีไปไหน ก็ลมไม่มี นั่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเจ้าพระสงฆ์มาด้วยบุญอยู่ด้วยบุญกลับบ้านเก่าด้วยบุญ ออกตนญาติโยมมาด้วยบุญอยู่ด้วยบาปขาดทุนแล้ว บุญญานิพลโลกสมิง สู่โลกหน้าก็เพราะบุญถ้าไม่มีบุญ บาปปรโลกสมิงเข้าใจไหม เราทำพิธีกรรมมา ทุกเสาร์ทุกอาทิตย์ทุกอะไรอะไรก็ทำมาพ่อ หลังจากท่านพ่อ มรณภาพไปแล้วก็ยังทำมาติด นั่นแต่ส่วนมากก็ฟัง ถ้าอาหารเราฟังเราไม่รับประทานจะอิ่มไหม หลวงปู่ก็มาย้ำให้ทำอาหารใจ เสร็จธุระอะไรต่างๆหมดแล้วเข้าที่ ก็นั่งดูสิ1 นาที2 นาทีไม่ได้เหรือ รู้ไปใช่ว่าบ่าแบกหามไม่ยุ่งยากอะไรไม่ได้ซื้ออะไร ถ้าปฏิบัติทำบ่อยๆทำบ่อยๆเป็นนิสัยอุปนิสัยเป็นวาสนาเป็นบารมี นั่นแหละบารมีเต็มเปี่ยมแล้ว มาเกิดทำไม แล้วก็เข้าที่แล้วนี่ก็ย่ำข้อเดียวข้อใหญ่ๆคืออะไร หาความมีออกจากใจเอาลองดูนะ จริงหรือไม่จริง ถ้าใจเราไม่มีอะไร ไปได้ ถ้าใจมีนู่นมีนี่ไปไม่ได้ นี่ นักจุดนี้แหละมาข้างไหนก็คนเก่าผู้ฟังก็คนเก่า ผู้แสดงก็คนเก่า แสดงก็ข้อทำข้อเก่า นะ ก็อยากให้รู้ ว่าความสุขจากการทำบุญน่ะเป็นยังไง แต่เกิดมาบอกเท่าไหร่ก็ไม่ดูไม่รู้ไม่เห็น บอกให้ทำบุญพาให้ทำบุญ นั่น ถ้าไม่ทำ ข้าวน้ำโภชนาอาหารจะอิ่มไหมถ้าบอกแล้วไม่รับประทาน อาหารใจฉันใดก็เหมือนกันน่ะบอกเท่าไหร่ไม่ทำบอกเท่าไหร่ไม่ทำจะได้รู้รสชาติของใจได้ยังไง รู้รสชาติของสวรรค์นิพพานได้ยังไงฮะ ไปติดแต่โลก เสียงกินรส นั่น ไปย้ำให้ฟังแล้วเข้าใจไหม หลงลูกหลงโลก ของบูดของเน่าของเฒ่าของแก่ของคุณพ่อคุณแม่ ไม่ใช่ของเรา เห็นไหมพ่อแม่ครูบาอาจารย์เคยจำพรรษาอยู่ มันตะด้วยกันพ.ศ. 08 ปู่โก เข่งคัด ปีนั้น พระไม่ค่อยมาฉันจังหันมีแต่อดอาหาร มีแต่อดอาหาร คนละเร่งทำความเพียร เร่งทำความเพียร รู้จักไหมเร่งทำความเพียรก็เร่งทำบุญ บางค่ำบางคืนพ่อแม่หลวงปู่เดิน เดินไปดูพระเณร ท่านสอนให้เร่งทำความภาคความเพียรก็คือเร่งภาคปฏิบัติ นะแต่พวกเราเนี่ยเร่ง มีแต่เร่งการ ฟัง ไม่ทำตาม บอกให้เร่งทำบุญให้เร่งทำบุญ ว่าไปวัดทำบุญทำบุญก็ต้องทำสิ ให้เข้าใจ เราเกิดมาทั้งทีต้องทำดีให้ได้เนี่ย ในสวดมาติกา จักบังสกุล มีแต่สอนคนเป็นทั้งนั้นแหละ คนเราเกิดมาอนิจจาสังขาราคนเราเกิดมามีแก่เจ็บตาย จงเร่งขนขวยก่อสร้างบุญกุศลสวดมนต์ไหว้พระบำเพ็ญทานศีลภาวนา ที่ยังมีชีวิตอยู่นี่เถิดตาหันจะท่านให้ความตายมาถึง ถ้าความตายมาถึงเข้าแล้วจะเสียที ที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ที่ได้พบพระพุทธศาสนานี่ทีเดียว นั่นโอ้ชัดเจนอยู่นั่นนะ ไม่มีอะไรมาก ขอให้ทำคำสอนของพระเจ้าขาดอย่างเดียวก็ขาดการกระทำ พระพุทธเจ้าได้แต่รู้แค่ ลมหายใจเข้าออก แต่ทำไมพระพุทธเจ้าจึง เตือนบอกว่ายากนะบุญนี่ ยากที่สามัญชนคนธรรมดาจะทำได้ ต้องเป็นคนผู้มีความเพียร เห็นมรรคเห็นผลเห็นสวรรค์นิพพานมีจริงตั้งอกตั้งใจปฏิบัติจริง เห็นจริงรู้จริงเห็นจริงนะถ้าไม่ปฏิบัติเรื่องใจเราไม่รู้แน่ นั่น หลงแต่สังขารร่างกาย ให้เข้าใจอยากให้เนี่ยเข้าใจอยากให้เน้นหนักภาคปฏิบัติ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ล่วงไปแล้วมีแต่เน่งภาคมีแต่เร่งภาคปฏิบัติ นะโดยเฉพาะ ท่าน <coughs> พ่อของพวกเรา เห็นไหม มีใครไหมอธิษฐานจิตใจนั่ง ไปสวรรค์นิพพานเลย ไม่มีง่ายๆนะส่วนมากก็เฒ่าแก่ๆก็อะไรนี่ยังไม่เฒ่าไม่แก่ ท่านปลงไปเลยนะ เข้าใจจากปฏิปทาพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้ว นำไปประพฤติปฏิบัติโดยเฉพาะ วัฒนธรรมอันดีงามของทางวัดอโศกราม เราจัดพิธีเป็นบุญกุศล บุญกุศลของพวกเราได้จัดได้ทำแล้วนี่บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็จงมารวมกันจงปกป้องปกปักรักษาออกตนและโยมลูกหลานญาติพี่น้องตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ก็จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจหายจากทุกโศกโรคภัย ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็จงสำเร็จจงสำเร็จโดยเฉพาะในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจงตั้งอกตั้งใจปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าและจะมีดวงจิตดวงใจได้เห็นมรรคเห็นผลได้เห็นสวรรค์ได้เห็นพระนิพพาน ในปัจจุบันในชาตินี้เถิด สาธุหน่อยนึงเนาะไม่จะไปดอกสวรรค์นิพพาน ส่งข่าวส่งเรื่องเล่าไปเมืองนอก เขาก็จิตติว่าโอ้ยหลวงพ่ออินนี่คือพ่อสอนให้เจ้าสาธุแน่ตัว ถ้าสอนทุกเที่ยวนะเที่ยวก่อนก็สาธุ กระแสบาไปจากไปสอนนิพพาน อยากได้ร่ำรวยไม่ได้อยากสวยงามไม่อยากไปหมอนรก เหนื่อย ไม่มีอะไรจะพูดมากแล้วพูดไปแค่นั้นแหละเหมือนบอกทานอาหารบอกทานเท่าไหร่แม่รับประทานจะอิ่มได้ยังไง นี่ฉันใดก็มีอาหารใจอยากให้ดูใจแต่งใจรักษาใจในตัวของเราคือใจ มีใครอะไรสงสัยอะไรไหม เทศไปจบแล้วไตรปิฎกถ้าไม่ทำก็ไม่เห็นละ ไม่เห็นบุญ
ขอโอกาสให้พรเลยครับผม ขอโอกาสให้พรเลยครับผม
ไอ้พ่อ
ครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวรับสังฆทาน
ปู พระเพิ่นไหว้พรนี่ว่า
ครับ
พระเพิ่นไหว้พร สัพพโลคาเวนโมโต สัพพสันตาภวะติโต สัพพเวลมาเตกันโต เนพุโตจตุวังภวะสัพเพติโย วิวัชชันตุสัพพโลโก วินาศตุมาเตภวัตวันตาลายโยสุเจ เท คาโยโก ภาวะภิวาทนาเส เดสเนจังวุฒาปจายโน จัตตาโล ธรรมาวัฏฐานติอายุวันโนสุขัง ภา ลา
ก็ผลของการบูชา โปรดเมตตาเปิดโอกาสให้พุทธบริษัทญาติโยมได้น้อมถวายจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรม เป็นลำดับต่อไป